ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิสทีน มิสทีนมาแล้วค่ะ
ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจัน 357 เฉพาะ AIS นิตยสารสไปซี่
แก๊งรถตู้มิจฉาชีพแก๊งนี้นะคะ คือการไปรับผู้โดยสารค่ะน้องปุ๋ยที่ต้นสถานีค่ะ
ค่ะ
และนำไปปล่อยไว้ที่กลางทาง จากนั้นนะคะ ก็ไปรับผู้โดยสารชุดใหม่มาค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็วิธีในการปล่อยผู้โดยสารนะคะก็มีหลากหลายวิธีมากๆค่ะแล้วก็เรื่องราวนี้นะคะก็ยังมีประเด็นต่างๆที่สำคัญเกิดขึ้นอีกมากมายเลยแต่ว่าจะมีประเด็นอะไรนั้นนะคะก็ต้องไปดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีนะคะ น่าสงสารค่ะ คิดว่าคนนั้นเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เราโดนทำอย่างนั้นก็รู้สึกโกรธ แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอันตราย
ก็น่าสงสารนะโหคนกำลังแบบทำงานเสร็จใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานแล้วก็นักศึกษาโหเหนื่อยมาทั้งวันแล้วกลับบ้านแล้วยังเจออะไรอย่างนี้อีก
ปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้จะมีการจัดระเบียบรถตู้รถโดยสารออกมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะ แต่เราเองค่ะก็ยังพบปัญหาเกี่ยวกับการบริการของรถโดยสารเหล่านี้อยู่ดีนะคะ โดยเฉพาะรถตู้ค่ะ ที่มักจะปล่อยผู้โดยสารทิ้งกลางทาง รวมถึงขับรถเร็วเกินมาตรฐานนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีวิธีการจัดการและควบคุมดูแลอย่างไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
จุดหมายของการรับส่งผู้โดยสารนี่ก็คือจะต้องส่งผู้โดยสารไปยังจุดมุ่งหมายที่ผู้โดยสารต้องการ หากเกิดเหตุการณ์การส่งผู้โดยสารไม่เป็นไปตามจุดหมายผู้โดยสารก็มีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารผู้ที่ส่งผู้โดยสารไม่ถึงที่หมายเนี่ยก็ยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติมีโทษปรับ 2,000 บาท
จัดระเบียบได้ไหมครับคือจัดระเบียบรถตู้ให้มันมาตรฐานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องรถตู้โดยสารเนี่ยจะได้รับร้องเรียนค่อนข้างบ่อยไหมครับสำหรับสายด่วน1584นะครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่วิ่งไม่เป็นเส้นทางในกรณีที่ประชาชนให้การร้องเรียนกับรถตู้นี่ก็จะมีเรื่องการขับรถหน้าหวาดเสียวพฤติกรรมที่ไม่ดีเช่นเห็นผู้โดยสารเป็นนักศึกษาพาเข้าซอยเข้าอะไรก็มีซึ่งเรื่องร้องเรียนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพอร้องเรียนมายัง1584ปุ๊บเนี่ยกรมการขนส่งทางบกเราจะดำเนินการสอบสวนแจ้งข้อหาเข้าไปนะว่ามีผู้ร้องเรียนแบบนี้แบบนี้ในวันนี้วันนี้วันนี้ท่านกระทำความผิดหรือไม่ถ้าเขายอมรับสารภาพเราก็ลงโทษตามกฎหมายแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับสารภาพหรือว่าอะไรเราก็จะให้เขาดูหลักฐานในกรณีที่เราเรียกไปแล้วภายใน15วันไม่มารายงานตัวเราก็จะจดบันทึกความผิดไว้กับใบขับขี่พอเวลาเขามาติดต่อกระทำการที่เกี่ยวกับใบขับขี่ของเขาเองเขาก็จะทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องมาจัดการเรื่องปัญหาที่เขาร้องเรียนนี้ก่อน
มีมาตรการที่เข้มแข็งยังไงก็ไม่เท่ากับสร้างจากจิตใจของตัวเราเอง เห็นใจผู้อื่น มีความเมตตาบ้าง
การทำงานด้านบริการนะคะ นอกจากจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของธุรกิจเป็นหลักแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญค่ะ คือผู้ให้บริการนะคะ ต้องรู้จักคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้โดยสารด้วยนะคะ เพราะผู้โดยสารทุกคนค่ะ จะได้รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยเมื่อได้ใช้บริการของคุณค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ต้องเรียกเงินคืนค่ะ เพราะถือว่าเขานะคะ บริการให้เราไม่เต็มที่ค่ะ
ข่าวลึกข่าวร้อนจากทีวีพูลบุฟเฟ่ดอกจัน357 พร้อมจะเสิร์ฟให้คุณกันแล้วอ้าววันนี้เรามีอะไรอัปเดตบ้างไปดูกันเลย โดยเราจะเริ่มกันที่ดูทีวีพูลไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town ฟิล์มเมินยูมินสมยศรวมหัวแฉ ไม่มีไม่ได้แล้วสำหรับช็อตเด็ดภาพลับดาราอย่างนี้ สมัครเลยค่ะ และคุณจะได้ทั้งภาพปาปารัสซี่แอบถ่าย และข่าวสารในวงการบันเทิงครบถ้วน และที่สำคัญฟรีค่าบริการ 1 เดือนเต็มเนอะกดเลยดอกจัน 357 จากนั้นเราไปฟังพระเอกขายดีทางช่อง 3 ปอทฤษฎีเผยอาชีพในฝัน ดูปกสไปซี่ก่อนลงแผงฉบับนี้ได้นางเอกดาวรุ่ง ทับทิมอัญญริน และสุดท้ายวันนี้วันเกิดฝนธนสุนทร พีทเดอะสตาร์ดองโฮยูคิสรวบอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดแองจี้เฮสติงเชอรี่โคลอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน 357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
When she opens up, listen with your heart.
เมื่อคุณเปิดใจพูดแล้วนะคะ ก็ควรที่จะเปิดหัวใจรับฟังมันด้วยค่ะ
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตราต่ายบิน น้ำส้มผสมเนื้อส้มตามินิเมตพอพี่ กาแฟทูสเตนคอฟฟี่ ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
หรือสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาเราได้นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะร้องเรียนในกรณีที่ไม่รับความเป็นธรรมนะคะ ก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 ค่ะ หรือว่าจะดูนะคะ ที่อยู่อีเมลตามข้างล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ